หลังจากที่บทที่แล้วนะครับ เราได้รู้กันเกี่ยวกับคร่าวๆไปแล้วในเรื่องของ Bitcoin นะครับ ในบทนี้นะครับจะเป็นบทของ Ethereum ระบบคอมพิวเตอร์กระจายศูนย์นะครับ อย่างที่เราทราบกันดีนะครับ ประเด็นในเรื่องของ decentralized หรือว่าการกระจายศูนย์เนี่ยมันถูกนำมาใช้แล้วก็เป็นที่รู้จักครั้งแรกนะครับในการใช้กับตัว Bitcoin นี่แหละ ซึ่งตั้งใจที่จะสร้างตัวเองเป็นระบบการเงินแบบกระจายศูนย์ครับแต่ว่าหลังจาก Bitcoin เนี่ยมันมีชื่อมาได้ประมาณหนึ่งนะครับ ก็ได้มีคนนำคอนเซปต์นำแนวคิดของเทคโนโลยีต่างๆ เทคโนโลยีที่ประกอบกันจนมากลายเป็น Bitcoin เนี่ยอย่างเทคโนโลยีที่มีชื่อว่า Blockchain เนี่ยมาลองทำสิ่งใหม่ๆ มาลองแก้ปัญหาในโจทย์ใหม่ๆ ลองใช้ความ decentralization ความกระจายศูนย์ของเทคโนโลยีนี้มาตอบโจทย์ใหม่ๆกันบ้างนะครับจึงทำให้เกิดเป็นเหรียญ Ethereum ครับ ซึ่งเหรียญ Ethereum เนี่ยมีจุดประสงค์ในการทำงานแตกต่างกันกับ Bitcoin อย่างชัดเจนนะครับ Ethereum นะครับถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นระบบคอมพิวเตอร์แบบกระจายศูนย์นะครับ โดยตัว Ethereum เนี่ยถูกนำเสนอครั้งแรกนะครับในปี 2013 นะครับจากคนที่มีชื่อว่า Vitalik Buterin ครับซึ่งเขาคนนี้นะครับเป็นคนที่อยู่ใน community ของ Bitcoin มาก่อนนั่นเองนะครับเป็นคนที่ศึกษาตัวของ Bitcoin เนี่ยมาอย่างลึกซึ้ง แล้วก็สังเกตได้ว่าตัวเทคโนโลยีตรงนี้นะครับเทคโนโลยีต่างๆ ที่เรามารวมกันจนกลายเป็นคำว่า Blockchain เนี่ยมันมีศักยภาพของเทคโนโลยีนะครับที่มากไปกว่าการทำเป็นระบบการเงินกระจายศูนย์นะครับเขาต้องการจะนำเทคโนโลยีต่างๆ เหล่านี้มาปรับใช้เพื่อสร้างระบบคอมพิวเตอร์แบบกระจายศูนย์ของโลกนะครับแล้วก็เรียกการทำงานของโปรแกรมต่างๆ ที่มีอยู่ในคอมพิวเตอร์เนี่ยว่า smart contract นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายต่อในอนาคตนะครับ ต่อมานะครับ Ethereum เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มนะครับอย่างที่ผมบอกเลยเนอะมันเป็นระบบคอมพิวเตอร์แบบกระจายศูนย์ดังนั้นมันเปรียบเสมือนแพลตฟอร์ม ที่จะทำให้ผู้พัฒนาต่างๆนะครับสามารถมาสร้างโปรเจกต์ต่างๆ มาสร้างโปรแกรมต่างๆ อยู่บน Ecosystem ของ Ethereum ได้นะครับโดยมีโปรเจกต์ต่างๆ มากมายครับไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์เหล่า DeFi ต่างๆ DeFi ย่อมาจาก Decentralized Finance นะครับหรือว่าระบบการเงินแบบกระจายศูนย์ เป็นแอปพลิเคชันต่างๆ เกิดขึ้นมากมาย เช่น Uniswap หรือว่า Compound ซึ่งเราก็จะสามารถทำสิ่งต่างๆ ได้มากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อขาย swap เหรียญนะครับการผ่านโปรโตคอลของ Ethereum ซึ่งไม่มีตัวกลางเลย 100%นะครับหรือไม่ว่าจะเป็น GameFi ต่างๆนะครับ การนำเกมที่เรารู้จักกันมาอยู่แล้วเนี่ยมาประกอบกับ Finance นะครับมาประกอบกับการเงิน แล้วรันมันอยู่ใน Ecosystem ของ Ethereum นะครับ Ethereum นะครับ อย่างที่ผมบอกเขาเรียกตัวเองว่าเป็น Smart Contract Platform ก่อนจะไปถึงมากไปกว่านี้นะครับ ผมต้องอธิบายทุกคนก่อนว่า Smart Contract เนี่ยคืออะไรนะครับ Smart Contract เนี่ยให้เรามองภาพง่ายๆเลยครับ มันเปรียบเสมือนโปรแกรมคอมพิวเตอร์นั่นแหละนะครับ แต่เป็นโปรแกรมที่วางอยู่บน Infrastructure ของเทคโนโลยี Blockchain นะครับเป็นโปรแกรมที่ไร้ตัวกลาง นั่นหมายความว่าอะไรครับ โปรแกรมเนี้ยไม่มีใครที่จะสามารถบิดเบือนโปรแกรมได้ ไม่มีใครสามารถบิดเบือนข้อมูลต่างๆของโปรแกรมนี้ได้ นะครับถ้าลองเปรียบเสมือนเป็นโลกในปัจจุบันนะครับ สมมุติว่าเราเนี่ยใช้งานแอปพลิเคชันหนึ่ง สมมุติเราใช้ Search Engine หนึ่งเข้าไปนะครับ เราเป็นคนที่อาจจะไม่เคยพบเจอแมวมาก่อน แล้วเรา search ไปว่าเฮ้ยแมวมีกี่ขา นะครับ แล้วเขาบอกมาว่าแมวมี 8 ขาเนี่ย เราก็เชื่อใช่ไหมครับ อันนี้คือปัญหาของระบบแบบรวมศูนย์ครับ ซึ่งตัวกลางเนี่ยมีอำนาจในการ บ่งบอกข้อมูลต่างๆ และเราต้องเชื่อตัวกลาง แต่พอมันอยู่ใน smart contract นะครับ มันเป็นระบบที่มันปราศจากตัวกลาง แต่ว่าให้ระบบเนี่ยทำงานโดยชัดเจน ดังนั้นเนี่ยนะครับ มันก็จะไม่มีตัวกลางนะครับที่จะสามารถบิดเบือนข้อมูล หรือว่าทำสิ่งใดให้เป็นประโยชน์ต่อตัวเขาเองได้ครับ ซึ่ง Ethereum เนี่ยถือว่าเป็นต้นแบบเลยของ Blockchain Smart Contract Platform นะครับ ซึ่งหลังจาก Ethereum เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับ มันก็ได้มีการพยายามพัฒนาสิ่งที่ คล้ายคลึงกันกับ Ethereum และกัน ตั้งใจจะอยากสร้างระบบคอมพิวเตอร์กระจายศูนย์อื่นๆ เกิดขึ้นมาอีกมากมายเลยนะครับ เป็นสิ่งต่างๆที่เราเนี่ยอาจจะเคยได้ยินชื่อกันมาบ้างมากมาย เช่นโปรเจกต์ของ Cardano นะครับ ADA หรือว่าจะเป็นตัวของ Solana นะครับ SOL หรือว่าจะเป็น Bitkub Chain ของเรา ก็มีการพัฒนาสิ่งต่างๆ ตรงนี้ตามหลัง Ethereum มาเช่นเดียวกันครับ มาเจาะลงมาดู Data ต่างๆ ของตัว Ethereum กันบ้างนะครับ ซึ่ง Bitcoin เนี่ยเป็นเหรียญที่ Cryptocurrency ที่มี Market Cap เป็นอันดับหนึ่งของโลก ตัว Ethereum นี้นะครับเป็นอันดับ 2 ของโลกครับ โดยเหรียญ Ethereum นะครับ ปัจจุบันเนี่ยมี Market Cap ที่ประมาณ 197 พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ เป็น Market Cap อันดับ 2 มีส่วนแบ่งตลาดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 17.7%นะครับ ตามหลัง Bitcoin ซึ่ง Bitcoin เนี่ยอันดับ 1 มีส่วนแบ่งไปเกือบๆ 50%นะครับ ปัจจุบันแล้วนะครับ Ethereum เนี่ยด้วยความที่มันเป็นระบบคอมพิวเตอร์กระจายศูนย์ของโลกเนี่ย เราสามารถที่จะเข้าไป deploy โปรเจกต์ต่างๆ ไปสร้างโปรเจกต์ต่างๆ บน Ethereum ได้อย่างมากมายนะครับทำให้ปัจจุบันเนี่ยมี address หรือว่ามีจำนวนกระเป๋านะครับ เกือบ 107 ล้าน address เลยที่มีการถือครอง Ethereum อยู่ โดยจำนวนนี้นะครับ เรายังไม่นับรวมกับผู้คนที่ถือ Ethereum อยู่บน exchange ต่างๆนะครับ แน่นอนครับ โปรเจกต์อย่าง Ethereum เนี่ยมีการทำงานที่แตกต่างกันกับ Bitcoin อย่างชัดเจน จุดประสงค์การทำงานแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ แต่ยืนอยู่บนจุดเดียวกันคือคำว่า decentralization หรือว่ากระจายศูนย์ Bitcoin ตั้งใจเป็นระบบการเงิน โอนเงินได้แบบไม่มีตัวกลาง Ethereum ตั้งใจเป็นระบบคอมพิวเตอร์ สามารถลงโปรแกรมต่างๆ สร้างโปรแกรมต่างๆ ได้แบบไม่มีตัวกลาง การที่อยากจะให้ทุกๆคนเข้าใจมากขึ้นนะครับ อยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยลองมองภาพถนนเส้นนี้ดูครับ ผมอยากให้ทุกๆคนนะครับ มองโปรเจกต์ Ethereum เนี่ยเป็นเหมือน infrastructure หรือเป็นเหมือนโครงสร้างของถนนถนนหนึ่ง ซึ่งถนนตรงนี้นะครับเขาก็จะมีที่ข้างๆ เปิดให้กับผู้พัฒนาต่างๆเนี่ยสามารถมาสร้างแอปพลิเคชันต่างๆ ได้ ผมอยากให้ทุกๆคนเนี่ยมองเป็นเหมือนห้างแล้วกันนะครับ โดยใน Ecosystem ของ Ethereum เองนะครับ ก็จะมีการมาเปิดโปรเจกต์ต่างๆ มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับ Finance โปรเจกต์เกี่ยวกับเกม นะครับ ซึ่งมีหน้าที่ต่างๆแตกต่างกันมากมายครับ โปรเจกต์ดังๆ ที่เราเคยได้ยินกันนะครับ ก็มีเช่น Uniswap Compound MakerDAO Aave นะครับ DYDX Synthetix ทั้งหมดเหล่านี้นะครับ เป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นโปรเจกต์ใหม่ๆ สามารถทำสิ่งต่างๆ ได้มากมาย แล้วก็รันอยู่บน Smart Contract Platform อย่าง Ethereum ครับ โดยในปัจจุบันนะครับ Ethereum เนี่ยเป็น Smart Contract Platform ที่มี TVL สูงที่สุด TVL คืออะไรครับ TVL คือ Total Value Lock หรือว่าจำนวนเม็ดเงินที่อยู่ใน Ecosystem อยู่ในถนนเส้นของ Ethereum นี้นะครับ ปัจจุบันเนี่ย Ethereum มี TVL อยู่ที่ถึงประมาณ 22 พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ มีจำนวนธุรกรรมต่อวันเกิดขึ้นเนี่ยเกือบเกือบ 1 ล้านธุรกรรม นะครับ และมีแอปพลิเคชันต่างๆ เหล่านี้มากกว่า 290 แอปพลิเคชัน ที่มี TVL เนี่ยอย่างน้อย 1 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ถือว่าเป็นการเปิดโอกาสนะครับให้กับโปรเจกต์สตาร์ทอัพใหม่ๆ คนที่อยากจะสร้างโปรแกรมต่างๆเนี่ยอยู่บน Smart Contract Platform เนี่ยสามารถเข้าถึงได้โดยง่าย และไม่ต้องใช้ต้นทุนสูงครับ เช่นเดียวกันครับ พอมันเกิดแอปพลิเคชันต่างๆ มากมายเนี่ยก็เป็น Ecosystem ที่ผู้คนมากมายเนี่ยสามารถจะลงไปใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆ บน Ethereum ได้อย่างไม่มีขีดจำกัดเลยครับ